สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม MultiVersus ครับผม เกมนี้จะเป็นเกมแนวแบบ คล้ายๆ Smash Bros นะครับ ที่จะอัดกันให้ร่วง อันนี้เราอยู่ใน tutorial ครับ วิ่งตาม Batman อัดกันให้ร่วงครับ จากตัวละครค่าย Warner Brothers นะครับ ก็เช่นพวก Batman อะไรเงี้ยครับ อย่างที่เห็นก็จะมี Batman มาสอนเรา ส่วนเราคือแช็กกี้จากสกูบี้ดูครับผม ไม่ไม่อ่านครับ tutorial อยากอัดคนแล้ว skip skip ไป ต่อย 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 ชาร์จได้ ชาร์จได้ ควง ต่อย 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 combo อาจจะไปไวๆดีกว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไร tutorial เฉยๆ อ้าวผ่านแล้วครับ tutorial เฮ้ย อะไรอะ
I think it's time for a victory sandwich.
ไส้กรอกหรอ หรืออะไร เกมน่าจะมาแนวน่ารักครับเกมนี้ มา ด่านสอง tutorial ต่อหรอ จับคู่กับ Batman สู้กับมาวินเดอะมาเทียน เรื่องนี้ผมไม่เคยดูอะคือตัวอะไรครับเนี่ย ชาวดาวอังคารเหรอ สอนเรื่องระบบทีมครับ Learn to team up โอเค skip skip ไปหมดและอัด อือหือ อืม ไม่รู้แช็กกี้มันเก่งไหมอะต่อต่ออย่าให้มันได้ขึ้นมา อย่าให้มันได้ขึ้นมา โอ้ย เหยียบ เฮ้ยอะไรคืออะไร แบตแรง แบตแรง นี่หัวมง ต่อยซ้ำ ต่อย เอาเลย เลย ต่อย ต่อย เอาละครับ ของใกล้ปิวแล้ว Batman ตามซ้ำเรียบร้อย Batman เรา Batman โคตรเท่เลยอ่ะ มีแบบยิง ปืนสลิงครับ เกาะติดและเด้งกลับมาโคตรเท่
Like not even gravity can beat me.
เออ เท่เท่เท่ เอาละ ต่อไป สั่นมาเลยแช็กกี้ Enable ครับ มีโจ๊กเกอร์ เลือก ขอกดเป็น โอ้ บักบันนี่หรอ อันนี้ Batman ครับ เดินมาอย่างเท่ นี่ใครครับเนี่ย ไม่รู้จัก
Oh, Batman, we have got to stop meeting like this. Wait till they get a load of me.
มาโจ๊กเกอร์ เดี๋ยวก่อนอื่นไปดู fighter กันครับว่ามีตัวอะไรบ้าง ฟิน Adventure Time ผมชอบเรื่องนี้ มีใครอีก มี Batman Superman บัคบันนี่ นี่ เจค Adventure Time เหมือนกัน เจสัน เรบอนเจมว่ะ เฮ้ย มีเลบอนเจมด้วยครับ นี่ไม่รู้จักอ่ะ ลองเล่นใครดี รับได้เหรอ นี่ไง เผื่อเก็บครับ เผื่อหาอะไรไปซื้อตัวละครที่อยากเล่น Batman ก็เท่นะ Batman เท่อยู่ แอบอยากได้ครับ Batman เล่นใครดี ฟินนี่ว่ะ ผมชอบฟิน หนึ่งหนึ่งครับ ไปลองกดหนึ่งหนึ่งกัน เจอฟินเหมือนกันเลย ไป มีเรื่อง perk ด้วยอ่ะ ดู เอาไม่ทันแล้วครับ มา ฟินเหมือนกัน แต่ดูของเขาแน่นอยู่เหมือนกันนะ อันนี้บอทหรือคนครับเนี่ย เขาดูแบบมีของแน่นอยู่เหมือนกัน มา แทงฟาดฟาด อุ้ย ไอ้ไง โดน โดน โดนงัด งัด นี่ชน น่าจะบอทแน่เลยครับ คนนี้ เขาดูไม่ค่อยตอบโต้เราเท่าไหร่หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต่อย ฟาด เอา นี่ฟาด กระเด็นไป อุ้ย จะชาร์จไม่โดน งัดเลย ฟาดด้วยอ่ะ โอ้โห กระเป๋า หมุนหมุนหมุนได้มาแต้มแล้วครับ ดอช หรอ ที่ฟาด ฟาดฟัน ฟันตี อุ้ย โดนเตะ เตะ เตะ ยังยังยัง ฟาดหัว และ ผมว่าเกมนี้ต้องมีคอมโบอ่ะ แทง ฟาด ฟาด ชน ฟินมันชาร์จแล้วมันวิ่งได้ด้วยทุกคน โคตรดีเลย ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเก่งอะ ฟัน งัด ไม่โดนต่อย ฟาดไปสองแล้ว เย้ย ชนไป คืออะไรอะเก็บของ เอ้ย มันหาของได้ด้วยว่ะ อะไร อะไร เอาบีโม่แล้วกัน คืออะไรไม่รู้อะ ฟาด นี่แหละ อุ้ย กระเด็น นี่ไง นี่ไง คอมโบ คอมโบ ไปไหม โอ้โห เตะสวนได้ พุ่งชน ติด ไม่ติดไม่โดน เรียบร้อย เฮ้ย เกมดูท่าจะสนุก ไม่รีด้วยหรอก ไปเปลี่ยนตัว ลองตัวอื่นดีกว่า ตัวนี้เราปักไว้ครับว่าเราน่าจะเล่นตัวนี้ สนุกดี โอเค ตัวต่อไปเอาใครดีครับ เดี๋ยวเล่นนี่ดีกว่า เลบอนเจม แปลกดี
You know what you've done.
มันแปลกดีครับ เดี๋ยวไปดูว่าเลบอนเจมจะสู้ยังไงกัน มันแปลกดีอะ ไม่รู้จะมีท่าอะไรบ้าง เท่าที่ดูนี่ Batman หรือเปล่าเนี่ย มี skill พวก Batman เหรอ แต่ทำไมเขาไม่โหลด มา แปลกดีครับ ตัวละคร
Popping this off in three, two.
Batman เดี๋ยว ตบ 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 ดูเล่นยากจัง ดูช้าๆ ไม่เหมือนฟินเลย ไม่เหมือนฟินเลย นี่ไง อุ้ย มีท่าแบบ ปล่อยลูกบอลให้เด้งกับพื้นไว้ด้วย เหมือนเป็นกับดัก นี่ไง อุ้ย นี่ครับ เป็นตัวก่อกวนเหรอ วางของเนี่ยเหรอ ดูเหมือนเป็นตัวแบบ ปา skill ไว้อย่างงี้ครับ ก่อกวนเหรอ อ๋อ แต่บาสเรามีลูกเดียว นี่ไง หนึ่งตัว เออ ก็ แล้วลูกบาสเราไปไหน แล้วเราตกอะไรเนี่ย ลูกบาสเราไปไหนเนี่ย นี่ชนไปก่อน นี่ลูกบาสเรามาแล้วฮะ ดัง ชน เด้ง
We in business.
ชน ชน ยิง ยิง ชูดบาส <laughs> เฮ้ย เหมือนจะดีอยู่ครับตัวนี้ อุ้ยอุ้ย อุ้ย เหมือนเราเริ่มกระเด็นไกลแล้ว แปลว่าเราจะ ดังไปเลย ตบต่อ อุ้ยปาเคลี้ยงลูกไม่โดนครับ ชูดไม่โดน นี่ไง ผมว่าเรา นี่ไงตบ ชูด
We in business.
ชนไปแล้วสอง นี่ไงชนไปก่อน นี่ เคลี้ยงบาส เคลี้ยง โอ้ย นี่ไง
Got it.
ชน ชูด ชนชุดโอ ไปแล้วหนึ่งแต้ม
Dig deep.
โอ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เนี่ย ไอ้ที่เหมือนรั้วเนี่ยคืออะไร
Got it.
นี่ชุด ยิง ดังไม่โดน
You're in for it now.
ดังโดนเรียบร้อย เฮ้ย ตัวนี้ก็เก่งนะ ถ้าเคลี้ยงลูกบาสทิ้งไว้อะ ผมว่าโอเคเลย ไม่ไม่รีด้วยหรอก ไม่เล่นด้วยครับ เปลี่ยนตัว
Let's do it again.
เดี๋ยวเราลองตัวที่เปิดฟรีหลายๆตัวก่อนแล้วกัน อ่า ไดอาน่าไหม Wonder Woman ครับ อีกสักตัวแล้วกัน อีกสักตัวครับ
Let's get to work.
อีกสักตัว ไป เจอกับตัวอะไร ดูไม่ออก Batman อีกแล้วเหรอ มา เล่นอีกสักตัวหนึ่ง แล้วเดี๋ยวไปดูโหมดเนื้อเรื่องกันดีกว่าครับ ที่เป็นโจ๊กเกอร์ตอนแรก
You don't know what you're in for.
Your antique
ชนไปก่อนเลย
weapons do not frighten the mighty science of Mojo Jojo!
ฟาด ฟาด ชาร์จ งัด ไม่โดนเฉย ให้ตัว H ให้กดตัว H ด้วย คืออะไร ทิ่มเตะ โอ้โห มันล่อน มันล่อน
I've always been told I have a magnetic
โอ้ย ดูด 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 นี่ไง ดูด ดูด ชนซ้ำ
You can tell their bombs by their cute little fuses.
ฟาด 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 นี่ไงคอมโบ ไม่โดน โดนแล้ว เรียบร้อย นี่
This from the museum.
นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตะ หมุนเตะ ตัวนี้ โอ้โหหนึ่งหนึ่ง เขาอัดเราแบบชุดเดียวเลยนะเมื่อกี้ โอ้โห
Gentle pull.
อุ้ยโดนโดนดูดโดนดูด เตะ หมุนเตะ ไม่โดนโอ้
Mojo Jojo.
แย่แล้วแย่แย่แย่นี่ฟาดตามไป ชาร์จชนไม่โดนไม่โดนโดนแล้ว
I, Mojo Jojo, cannot be stopped by mere vehicular sabotage.
โดน โดนเตะเรียบร้อย
Match point. Blue team.
มันเก็บของได้ด้วยครับเมื่อกี้มันก็ให้กด pick up แต่ไม่กดดีกว่ามันเป็นระเบิด พอยิง
This from the museum.
พุ่ง ชาร์จตบ อะไรนี่คืออะไรโอ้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 เอ้ากลายเป็นตัวอะไรไปแล้วครับ มังกรน้อยทำสู้ได้ไหมร่างนี้ โอ้ย ระเบิดอ้าวชนะเพราะระเบิด อะไรครับเนี่ย เออดีเหมือนกันครับ
Broken a sweat. Another victory for the Amazons.
ไม่ไม่ไม่ เราไม่ rematch กับใครทางนั้นครับเราชนะแล้วหนี แต่ไม่รู้บอทหรือเปล่านะ เราลองไปนี่ละเหลือสองตัว แต่เดี๋ยวเราไปเล่นในนี่ดีกว่าครับหมดเนื้อเรื่อง ใช่เนื้อเรื่องไหม เอ่อ นี่เราดูไปแล้วข้ามเลย โจ๊กเกอร์ ลองเอา แช็กกี้ไปสู้ดูครับ มา แช็กกี้ปะทะโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ก็น่าเล่นนะดูเท่ดีอ่ะ
Prepare yourself.
มา
Wow, these guys look pretty fierce. Nothing up my sleeve.
ต่อย ชาร์จทำอะไรได้ไม่รู้ชาร์จชาร์จไปก่อนอุ้ย อุ้ยทำไมเขาตีเราแรงขนาดนั้นนะ ทีเดียวเราสี่สิบเก้า ต้องห้ามโดนตีครับ พยายามห้ามโดนโจมตี อู้แรง อู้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  อุ้ยเขาตีเราแรงมากเลยนะโจ๊กเกอร์เนี่ย โอ้โห โหดไปเปล่าพี่ชาย หรือเราควรเลือกโหมด easy ครับทุกคนไอ้เตะ เฮ้ยเราเราหยิบ อันนี้มาแล้วเรากินยังไง กินได้ไหม อ๋อเคลี้ยง เอามาอีก อ๋อเคลี้ยงครับ หยิบแซนด์วิชมาเคลี้ยง คนอื่นเขายิงบาซูก้าเราหยิบแซนด์วิชเคลี้ยง ไอ้นะ ไอ้ไง โอ้ย ไอ้ไงคอมโบคอมโบ โอ้ยเขาตีเราแรงมากเลยอ่ะ ไอ้ไง ขอเขาสักชีวิตก็ยังดีมา
Stole these from the mayor.
ไม่จะต่อย ต่อย
How'd that feel?
ขอสักชีวิต ขอสักหนึ่งโอเคได้สักหนึ่ง
Starting to see why that dog keeps you around.
ได้มาสักหนึ่งแล้ว อัดอัดอัด อัดหนักหนักอัดหนักหนัก
Is that cloves I smell?
อัดหนักหนัก ต่อยต่อยต่อย โอ้โดนเครื่องไพ่ ทุบ
Hey, Norville.
โอ้โหเขา ตีเราแรงมากเลยครับ ต้องให้เลยตีแรงมาก เดี๋ยวเราลองไปโอ้โหใส่ได้ได้นี่เยอะครับ ได้เงิน
Who says crime doesn't pay?
ภารกิจ เสร็จ โหดไป เดี๋ยวเราลองเล่นโหมดนี้ไหมเอาบัคมันนี่ไปลองดูครับ ตัวสุดท้ายแล้วที่ได้เล่นฟรี เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นโหมดไอ้นี่ได้ไหม easy ผมอยากรู้ชนะแล้วได้อะไร ไม่ทันแล้วครับ ไม่เป็นไร เราก็ไม่ไม่กลัวอยู่แล้วไง เมื่อกี้ก็เกือบชนะหรือเปล่า
I'm the one who tells the jokes around here, laughing boy.
มา โดนบัคมันนี่ อัดก่อนเลย อัดก่อน อัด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 ก่อนเลย อัด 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 เออ เราเอาแค่นี้ เรา โอ้โห ไม่ได้ อู้ยแรง นี่อะถีบ
Up here!
โอ้ย นี่อะ เฮ้ย ดำดินครับ
Up, up and away!
นี่ไง แล้วเมื่อกี้ โอ้โห
Say it. Didn't Dad tell you not To wear purple after Labor Day or on bank holidays?
How's that feel?
มาดิ ดำดินรัวๆได้ไหม เหมือนดำดินจะดีอยู่ครับ
I'll take a whack at it.
นี่อะถีบ โอ้โหแย่ ต้องได้เร็วๆมาก่อนสักตัวครับถึงจะพอมีโอกาส ไอ้อะโอ้โหโดนอีก โอ้โห ไอ้ไงเอาค้อนขึ้นมาคืนมา ถีบโอ้เราโดนโอ้เรียบร้อย โอ้โหโดนปา ไป
Say, uh, didn't they ever tell you not to wear purple after Labor Day or on bank holidays?
มา เด้ มาเด้โดนบัฟมันเด้โอ้
One pie coming up.
นี่ไง โอ้โดนยิงเรียบร้อย เดี๋ยวลองชนะเขาในโหมด Easy ดูสักครั้งแล้วค่อย จบคลิปดีกว่าครับอยากรู้ชนะแล้วได้อะไร เดี๋ยวนะ เอาฟินดีกว่านี่ ตัวที่เราดูแล้วน่าจะเล่นเข้ามือที่สุดน่าจะเป็นฟินครับเพราะมันชาร์จแล้ววิ่งได้ มาโจ๊กเกอร์ มา แล้วเริ่มก่อนล่ะนี่ฟันฟันก่อนฟัน เออนี่นี่ค่อยตีแรงเท่ากันหน่อยครับ ไอ้อะ
Dance with me.
อุ้ยเขาลบ นี่รวดเร็วรวดเร็วและรุนแรง นี่ มาเลย นี่ไง ชาร์จ ชาร์จและ ตีได้ชาร์จแล้ววิ่งได้ชาร์จแล้ววิ่งได้ เอาอะไรดีบีโมคืออะไรไม่รู้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
Bad penny that's going to triple knot your entrails.
เฮ้ยนี่ไง คืออะไรวะนี่ นี่คืออะไรไม่รู้ครับ หลบตี ผมว่าฟินเนี่ยเก่ง เท่าที่เล่นนะ นี่ นี่ฟาดฟาด นี่ตีตี บีโมโอเค ชนะครับ ฟินนี่เก่งนะ รู้สึกว่าแบบรวดเร็วมากแล้วก็แบบ ชาร์จไปตีเดินไปได้นี่โกงครับ รู้สึกได้ auto dodge โอเคสำหรับ MultiVersus นะครับ ผมก็ จบไปเท่านี้แหละ เล่นครบทุกตัวแล้วที่เป็นตัวฟรีเนาะเกมก็สนุกดีครับ สู้กันเพลินๆ เล่นเพลินเลยล่ะผมว่าถ้าเล่นกับเพื่อนสักเล่นกับเพื่อนสองสามคนน่าจะสนุก โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ